สวัสดีชาวลัคนาราศีพิจิกทุกทุกท่านนะครับ คลิปนี้ครูพีพยากรณ์ใช่แล้วก็จะพยากรณ์ดวงชะตาประจำเดือนกรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก ให้กับชาวลัคนาราศีพิจิกได้รับชมรับฟังกันอีกเช่นเคยนะครับ ซึ่งในเดือนกรกฎาคมนี้ครับดาวประจำตัวของชาวลัคนาราศีพิจิกก็คือดาวพระอังคารนะครับ สถิตอยู่ที่ราศีสิงห์นะครับ เรียกว่าอยู่ในเรือนกัมมะของลัคนานะครับทำให้ชาว ลัคนาราศีพิจิกเองเนี่ยจะมีเรื่องราวที่เข้าไปพัวพันเกี่ยวกับเรื่องของการงานนะหน้าที่ความรับผิดชอบต่างๆในช่วง เดือนกรกฎาคมนี้นะครับ ซึ่งดาวประจำตัวเองนั้นอยู่ร่วมกับดาวพระศุกร์นะครับ ซึ่งเป็นดาวเจ้าเรือนวินาศนะครับ แล้วก็เป็นดาวเจ้าเรือนของอ่าปัตตนิคือเรื่องของคนรักคู่ครองของชาวลัคนาราศีพิจิกด้วยนะครับ ในช่วงระยะนี้ ถือว่ามีเรื่องราวที่ทำให้ชาวลัคนาราศีพิจิกเองเนี่ยจะต้องเข้าไป มีความเกี่ยวข้องเกี่ยวเรื่องของความรับผิดชอบหน้าที่ต่างๆ ภาระการงานต่างๆนะครับ สิ่งที่จะต้องเรียกว่ามีความเกี่ยวเนื่องกับเรื่องของคู่ partner คู่สัญญาต่างๆ หรือเพศตรงข้ามนะครับ ในช่วงระยะนี้นะครับ มีโอกาสที่ชาวลัคนาราศีพิจิกเองจะต้องมีการเดินทางไกลนะนะไปต่างถิ่นต่างแดนเกิดขึ้นได้ในช่วงระยะเดือนกรกฎาคมนี้นะครับ เรียกว่าเรื่องราวต่างๆของชาวลัคนาราศีพิจิกในช่วงเดือนกรกฎาคมนี้ค่อนข้างจะมีเรื่องราวที่ค่อนข้างจะเรียกว่า สนับสนุนเกื้อหนุนในสิ่งที่เรียกว่าค่อนข้างจะดีต่อดวงชะตาในระดับหนึ่งนะครับ ซึ่งดาวประจำตัวนั้นก็จะอยู่ร่วมกับดาวพระศุกร์นะไปตลอดทั้งเดือนเลยนะครับ พอช่วงวันที่ ยี่สิบสาม กรกฎาคมเนี่ยจะมีดาวพระพุธนะครับยกย้ายเข้ามาอยู่ ร่วมกับดาวประจำตัวของชาวลัคนาราศีพิจิกด้วยนะครับ ดวงหนึ่งนะครับ ดาวพระพุธเองก็เป็นดาวเจ้าเรือนลาภะนะครับ แล้วก็เป็นดาวเจ้าเรือนมรณะด้วยนะ อาจจะทำให้ชาวราศีพิจิกเองนะมีงานที่เรียกว่าค่อนข้างจะได้งานที่ดีประสบความสำเร็จได้ดี มีโอกาสจะเดินทางไกลไปต่างถิ่นต่างแดนได้ แต่ก็ต้องระมัดระวังนะ เรื่องของการทำงาน เรื่องของอุบัติเหตุนะครับ อาจจะเกิดขึ้นได้ มีปัญหาต่อเรื่องของสุขภาพนะครับ ของชาวราศีพิจิกเองในช่วงเดือนกรกฎาคมนี้นะครับ ซึ่งในช่วงระยะนี้ของชาวราศีพิจิกด้วยเนี่ยจะมีดาวมฤตยูเนี่ยเล็งลัคนาอยู่ด้วยนะครับ เรียกว่า ดาวมฤตยูเป็นดาวภัยอาเพศนะ ดวงหนึ่ง ซึ่งเรียกว่ามีการเปลี่ยนแปลงนะ เรียกว่า เกิดขึ้นได้อย่างปุ๊บปั๊บกระทันหันนะครับ แต่ว่าดาวมฤตยูนั้นก็เรียกว่าค่อนข้างจะเดินช้านะ อาจจะมีผลต่อชาวราศีพิจิกเนี่ยบางคนบางท่านนะครับ ในช่วงระยะนี้ หรือเรียกว่า มีโอกาสที่จะเกิดปัญหาเรื่องของสุขภาพเนี่ยเกิดขึ้นได้กับชาวลัคนาราศีพิจิกเนี่ยในบางคน นะครับ ซึ่งเรื่องราวเกี่ยวกับเรื่องของการเงินโดยตรงของชาว ลัคนาราศีพิจิกนะครับตัวแทนการเงินคือดาวพระพฤหัส นะครับดาวพระพฤหัสเองสถิตที่ราศีเมษนะครับเรียกว่าอยู่ในเรือนอริของลัคนาทำให้ชาว ลัคนาราศีพิจิกเองเนี่ยจะมีเรื่องราวที่เรียกว่าจะต้องมีการ เข้าไปพัวพันเกี่ยวกับเรื่องของ ภาระหนี้สินต่างๆนะมีเรื่องราวที่ต้องแบกรับนะครับมีเรื่องราวที่ต้อง เข้าไปแก้ไข ภาระต่างๆนะครับเกี่ยวกับเรื่องของการเงินบางคนมีการนำเงินไปลงทุนนะครับบางคนมีเรื่องราวที่ต้องเข้าไป เกี่ยวข้องรายจ่ายเกี่ยวกับเรื่องของบ้านนะหลักทรัพย์ต่างๆนะครับ มีการซ่อมแซมมีการปรับปรุงมีการแก้ไขนะครับมีเรื่องราวที่ต้องเข้าไป ดูแลเกี่ยวกับเรื่องของสุขภาพของ ผู้หลักผู้ใหญ่ญาติพี่น้องเกิดขึ้นได้ในช่วงระยะนี้ทำให้ชาวลัคนาราศีพิจิกเองค่อนข้างจะมีเรื่องราวที่การเงินนั้นค่อนข้างจะมี เรื่องราวที่ หมุนเงินใช้เงินอยู่พอสมควรในการแก้ไขปัญหาเรื่องราวต่างๆของชีวิตในช่วงระยะนี้ของชาว ลัคนาราศีพิจิกเองนะครับเรียกว่าดาวการเงินเองอยู่เรือนอรินะครับแล้วก็ดาวเจ้าเรือนอริเองก็เรียกว่า ไปอยู่ในเรือนกัมมะของ ลัคนานะจะต้องมีเรื่องราวที่ต้องเข้าไปพัวพันเข้าไปดูแลเข้ารับผิดชอบเนี่ยโดยตรงเลยของชาวลัคนาราศีพิจิกในช่วงเดือนกรกฎาคมนี้นะครับส่วนเรื่องราวของการงานโดยตรงเลยของชาวลัคนาราศีพิจิกนะครับ ตัวแทนการงานก็คือดาวพระอาทิตย์นะครับดาวพระอาทิตย์เรียกว่า ช่วงต้นเดือนนะครับยังคงสถิตอยู่ที่ ราศี มิถุนนะครับเรียกว่าดาวการงานนั้นมีตำแหน่งเป็นราชาโชคในเรือนมรณะของลัคนานะครับชาวราศีพิจิกเนี่ยบางคนบางท่านนะมีโอกาสที่มีการ เปลี่ยนแปลงนะ เปลี่ยนงานยกย้ายงานเกิดขึ้นได้ในช่วง ระยะที่ผ่านมาหรือจนถึงณ ตอนนี้ด้วยซ้ำนะครับของชาวลัคนาราศีพิจิกเองนะครับพอหลังจากวันที่ สิบเจ็ด กรกฎาคมเนี่ยนะครับตัวแทนการงานเนี่ยดาวพระอาทิตย์นะครับจะมีการยกย้ายนะครับจากราศีมิถุนเนี่ยเข้าสู่ราศีกรกฎนะครับมีตำแหน่งเป็นมหาจักรด้วยนะอยู่ร่วมกับดาวพระพุธและดาวพระเกตในช่วงวันที่ สิบเจ็ด กรกฎาคมไปแล้วนะครับแถมอยู่ในเรือนสุภาพของลัคนาด้วยนะทำให้เรื่องราวการงานของชาวราศีพิจิกเนี่ยมีความโดดเด่นมีความชัดเจน นะครับแต่อาจจะวุ่นวายสักหน่อยด้วยความที่ดาวนั้นได้แต่งเป็นมหาจักรนะครับอาจจะมีความโลดโผนนะมีการเปลี่ยนแปลงงานนะไปยังต่างถิ่นต่างแดนนะครับมีโอกาสจะได้ทำงานกับผู้หลักผู้ใหญ่ หรือมีผู้หลักผู้ใหญ่เนี่ยมอบหมายงานมอบหมายหน้าที่ที่เรียกว่าค่อนข้างจะมีความท้าทายกับชาวลัคนาพิจิกเนี่ยพอสมควรเลยนะครับหลังจากวันที่ สิบเจ็ด กรกฎาคมเป็นต้นไปแต่เรื่องราวของการงานเนี่ยเรียกว่าอยู่ในจังหวะที่เรียกว่ามีการเปลี่ยนแปลงไปทางที่ดีขึ้นนะครับของชาวลัคนาราศีพิจิกเองในช่วงเดือนกรกฎาคมนี้ยิ่งหลังจากวันที่ สิบเจ็ด กรกฎาคมไปแล้วนะครับส่วนเรื่องราวของสุขภาพของชาวลัคนาราศีพิจิกเองนะครับด้วยความที่ดาวประจำตัวนั้นก็อยู่ในเรือนภพที่ไม่ได้เสียหายอะไรอยู่ร่วมกับดาวที่ค่อนข้างจะให้คุณกับดวงชะตาด้วยนะในช่วงต้น นะครับแต่อาจจะต้องระมัดระวังนะหลังจากวันที่ ยี่สิบสาม กรกฎาคมไปแล้วด้วยความที่มีดาวเจ้าเรือนมรณะคือดาวพุธเนี่ยยกมาอยู่ร่วมกับดาวตัวของชาวลัคนาราศีพิจิกเองในราศีสิงห์นะดาวคู่ที่เป็นดาวคู่ศัตรูซึ่งกันและกันนะครับแล้วก็อีกส่วนหนึ่งคือดาวประจำตัวของชาวลัคนาพิจิกเองเนี่ยดาวพระอังคารเนี่ยเล็งอยู่กับดาวพระเสาร์ นะครับตรงนี้อาจจะต้องระมัดระวังเกี่ยวเรื่องของการเดินทางการใช้ยวดยานพาหนะนะความ ใช้ความระมัดระวังในการทำงานในที่ทำงานอาจจะเกิดเหตุเกิดอุบัติเหตุเกิดขึ้นได้กับชาวลัคนาราศีพิจิกในช่วงระยะนี้นะครับอาจจะต้องดูแลสุขภาพสักนิดหนึ่งนะครับในช่วงนี้นะครับส่วนเรื่องราวของครอบครัวความรักต่างๆนะครับ ตัวแทนคนรักครอบครัวของชาวลัคนาพิจิกเองก็คือดาวพระศุกร์ นะครับดาวพระศุกร์เองก็อยู่ที่ราศีสิงห์เรียกว่าอยู่ในเรือนกัมมะของลัคนาก็เรียกว่าเรื่องราวความรักก็มีกิจกรรมมีการทำอะไรที่ร่วมกันกับชาวราศีพิจิกเพราะอยู่ร่วมกับดาวดวงตกชาว ลัคนาราศีพิจิกเองนะมีโอกาสที่จะได้เดินทางไกลร่วมกันนะ ไปต่างถิ่นต่างแดนนะครับเกิดขึ้นได้ในช่วงระยะนี้นะครับยิ่งหลังจากกลางเดือนไปแล้วด้วยนะมีโอกาสที่จะมีการ ไป เข้าวัดเข้าวานะหรือเดินทางไกลร่วมกันเกิดขึ้นได้กับครอบครัวของตัวเองของชาวลัคนาราศีพิจิกคนที่มีครอบครัวอยู่แล้วนะครับถือว่าเรื่องราวครอบครัวน่าจะมีความโดดเด่นมีความชัดเจนดีนะครับแต่ส่วนหนึ่งนะด้วยความที่ดาวมฤตยูเองอยู่ในเรือนปัตตนิของลัคนาเนี่ยเป็นดาวที่อาจจะมีเรื่องของความ แกว่งอยู่พอสมควรนะอาจจะมีผลกระทบกับคนบางคนในช่วงระยะนี้กับบางคนก็อาจยังไม่ ได้เจอปัญหาเลยนะครับแต่ว่าโดยส่วนใหญ่แล้วนะจากตำแหน่งดาวที่ คนดาวคนละคู่ครองได้ตำแหน่งที่ค่อนข้างจะดีมีความชัดเจนมีความโดดเด่นดีพอสมควรในช่วงระยะนี้เนี่ยครูพีเชื่อว่าค่อนข้างจะทุกคนที่มีครอบครัวอยู่แล้วน่าจะผ่านเรื่องราวต่างๆไปได้ นะครับส่วนคนโสดนะคนโสดก็เรียกว่า มีโอกาสจะได้นะพบเจอนะใคร บางคนนะเป็นที่ถูกอกถูกใจในที่ทำงานหรือมีเรื่องบางสิ่งบางอย่างในที่จะต้องเข้ามาพัวพันกัน นะครับเข้ามาเกี่ยวข้องกันในเรื่องของ อ่าความรับผิดชอบต่างๆหน้าที่ต่างๆการงานต่างๆนะพบเจอคนถูกใจจากต่างถิ่นต่างแดนนะครับเกิดขึ้นได้ในช่วงระยะนี้หรือเป็นคนที่อาจจะมีเรื่องราวที่ว่ามีการ สนับสนุนมาจากผู้หลักผู้ใหญ่เจ้านายแนะนำให้ได้รู้จักกัน นะครับแต่เรื่องราวความรักก็ยังต้องนะ มีส่วนหนึ่งที่อาจจะยังไม่ถูกอกถูกใจ ชาวลัคนาพิจิก เรียกว่า ร้อยเปอร์เซ็นต์ เท่าที่ควรนะตอนนี้เรียกว่ายังมีความ ไม่ชัดเจนยังไม่แน่ใจอยู่ในบางสิ่งบางอย่างมีความคลุมเครืออยู่นะครับด้วยความที่ดาวพระศุกร์เองนั้นเล็งอยู่กับดาวพระเสาร์นะเป็นดาวคู่ศัตรูซึ่งกันและกันเป็นดาวที่ค่อนข้างจะเรียกว่า มีความ ผิดหวังบางสิ่งบางอย่างนะครับเกิดขึ้นเรียกว่าความรักอาจจะยังไม่เป็นที่ถูกอกถูกใจตัวเองสักเท่าไหร่ในช่วงระยะนี้ของคนโสดของชาวลัคนาราศีพิจิกเองนะครับส่วนคนที่มีครอบครัวอยู่แล้วเนี่ยอาจจะมีบางสิ่งบางอย่างนะที่เรียกว่าอาจจะมีการปรับปรุงมีการเปลี่ยนแปลงบางสิ่งบางอย่างโดยที่เรียกว่า ขัดใจคนรักคู่ครองสักนิดหนึ่งอะไรประมาณนี้นะครับตรงนี้ก็ แบ่งแบ่งเบาเรียกว่าแบ่งรับสู้นะตั้งรับแบ่งรับเอานะครับว่าต้องผ่านเรื่องราวต่างๆไปได้นะครับตรงนี้นะครับ ทั้งหมดนี้เป็นคำพยากรณ์โดยรวมกว้างๆของชาวลัคนาราศีพิจิกนะครับประจำเดือนกรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก นะครับยังไงก็ถ้าชอบคำพยากรณ์ของครูพีอย่าลืมนะครับกดนะไลค์เป็นกำลังใจให้ครูพีด้วยนะครับแล้วก็ ใครที่เข้ามารับชมรับฟังใหม่ๆนะครับอย่าลืมนะกดติดตามครูพีไว้จะได้มาอัปเดตนะรับชมรับฟังเรื่องราวต่างๆไปพร้อมๆกันนะครับตรงไหนที่ดีก็เตรียมตัวตั้งรับตรงไหนที่ไม่ดีก็เตรียมตัวตั้งรับอีกเช่นกันนะครับนะใช้ชีวิตอย่าประมาทนะครับทุกอย่างจะผ่านไปได้ด้วย ความมีสติของตัวเราเองนะครับขอบคุณนะครับที่ยังติดตามรับชมรับฟังครูพีมาถึงณตอนนี้สวัสดีครับ